ตลอดระยะเวลา 4 ปีภายใต้การปกครองของเขมรแดง ประชาชนชาวกัมพูชาประมาณ 1.6 ถึง 3 ล้านคนเสียชีวิตจากการถูกประหารชีวิต ทันทีที่ขึ้นสู่อำนาจเขมรแดงสั่งปิดโรงเรียนทั่วประเทศ และแทนที่ด้วยค่ายล้างสมองและศูนย์อบรมอุดมการณ์โดยมีเป้าหมายเพื่อทำลายทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับระบอบเก่า และเริ่มต้นปีศูนย์หรือ Year Zero สร้างประเทศใหม่ตั้งแต่ศูนย์จริงๆ ผลที่ตามมาคือในช่วง 4 ปีนั้น ชนชั้นนำทางเศรษฐกิจและปัญญาชนกว่า 90% ในกัมพูชาถูกหมายหัวและสังหาร แม้ในปัจจุบันระบบการศึกษาของกัมพูชาจะถูกพัฒนาไปไกลพอสมควรนับตั้งแต่ยุคเขมรแดงสิ้นอำนาจ โดยในปี 2565 กัมพูชามีอัตราการรู้หนังสืออยู่ที่ 84% ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญ แต่ประเทศยังคงเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคอาเซียน กัมพูชายังอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างต่ำ ปัจจุบันแรงงานกัมพูชากว่า 88% ยังคงทำงานอยู่ในภาคเศรษฐกิจนอกระบบ เช่น เกษตรกรรมในครัวเรือน ธุรกิจขนาดเล็ก หรือภาคบริการที่อยู่นอกการกำกับดูแลของรัฐ งานเหล่านี้มักมีค่าจ้างต่ำ ขาดความมั่นคง และโอกาสในการพัฒนาทักษะที่มีอยู่อย่างจำกัด ด้วยข้อจำกัดเหล่านี้กัมพูชาจึงยังต้องพึ่งพาเศรษฐกิจไม่กี่อุตสาหกรรมหลัก เช่น การผลิตเสื้อผ้า การท่องเที่ยว และการก่อสร้าง ซึ่งล้วนเป็นภาคเศรษฐกิจที่มีความเปราะบางและอ่อนไหวต่อแรงกระแทกจากปัจจัยภายนอก นอกจากนี้กัมพูชายังต้องพึ่งพาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยต้องพึ่งพาจีนในฐานะแหล่งเงินทุนหลัก และสหรัฐในฐานะตลาดส่งออกสำคัญ ทำให้กัมพูชายังไม่สามารถสร้างเศรษฐกิจที่หลากหลาย และยั่งยืนได้อย่างแท้จริง